ดูนะครับ นี่เป็นสภาพอากาศนะครับ หลังจากที่ฝนตกใหม่ๆนะครับ ดินก็จะเปียกแบบนี้นะครับผม น้องช้างเล่นมันเลยสามเชือก ดูอุ๋งอิง อุ๋งอิงคุกดินคุกฝุ่นนี่จะไปมุดมุดใต้ท้องพี่เนี่ยดูแล้วนี่ นอนแล้วเลยนะอุ๋งอิง สนุกอะสนุกเขาอะ ใครไม่สนุกอุ๋งอิงสนุกอยู่คนเดียวก็ได้นะครับ ดูมีท่าดูดนมทิพย์ด้วย <laughs> มาเลยก็เล่นใหญ่เลยนะครับผม สายป่วนนะครับอุ๋งอิง
לא עכשיו.
เล่นสนุกเขา
נראה לי הם גרים פה.
วันนี้ก็จะถูต้นไม้ต่อแล้วเอ้ยหยาดฝน เอ้ยสนุกเหมือนกันหยาดฝนบอก แต่ว่าไม่คลุกดินคลุกฝุ่นนะครับผม อันนี้หนูตัวแล้วนะครับผม <laughs> เล่นแบบเรียบร้อยนะครับผม อ่าอุ๋งอิงกินนมทิพย์อีกแล้วครับ
טלפון שלי חרא.
ดูพี่พลอยฝั่งนู้นก็ถูใหญ่เลยนะครับผม สนุกเขานะครับ มาลงป่าทีไรก็จะล่าเริงแบบนี้นะครับ ให้ได้ดูกันตลอดเลย
אמא, בא לי ה baby. אמא, בא לי ה baby.
ดูพี่พลอยถูใหญ่เลยพี่พลอย ถูใหญ่เลย เอาอีกแล้วครับดู ผมมุดใต้ท้องพี่ละป่วนพี่ละ ป่วนพี่สาวละ
You good camera, my camera not good.
ดูนะครับโอ้ย ตอนนี้ขึ้นกองโพลแล้วครับองค์อิง <laughs> ขึ้นกองโพลแล้ว พี่หยาดฝนก็ยืนแบบสวยๆนะครับผม อุ๋งอิงก็ป่วนแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ยกองโพลนไปหมดแล้วนะครับดิ โอ้ยดูครับดูดูดู โอ้ โอ้ยพังหมดแล้ว ต้นมงต้นไม้ไปหมดแล้ว อะไรมันจะขนาดนี้ โอ้มันมากนะครับผม เนี่ยเป็นกองโพลนนะครับเนี่ย <laughs> มันจอมปลวกอะ ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว เอาครับก็ยังมันอยู่ดีนะครับผม ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มเอาให้จุใจไปเลย ดูกันยาวๆครับ <laughs> อะไรมันจะสนุกขนาดนี้ น่าจะเย็นนะครับผมก็คือแบบ ด้วยความที่ผิวหนังของช้างนี่มันหนานะครับ หนามากอยู่แล้วแล้วก็ ด้วยความที่แบบเจอดินเย็นๆแบบนี้นะครับก็ลงไป คลุกนะครับผม ก็คือเหมือนกับได้ปรับอุณหภูมิร่างกายด้วยนะครับผม น้องก็แบบชอบนะครับผมชอบ ชอบดินเย็นๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินลงแล้วนะครับผมอีกสักหน่อยเนาะนะครับผมอีกสักหน่อยอีกประมาณสัก สี่ห้านาทีนะครับผม แล้วก็จะ ลงไปทำอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับก็คือการเล่นโคลนแล้วก็เล่นน้ำนะครับผม แล้วก็จะ เป็นเวลาพักของน้องๆนะครับหลังจากนั้นควานเองก็จะไปตัดหญ้านะครับให้น้องช้างนะครับผม ดู <laughs> โอ้มันมากอ่ะ อุ๋งอิงเล่นแบบโอ้โหแบบ ไม่สนใจกันเลยเล่นแบบจุใจไปเลย ดูพุงหน่อยโอ้ยพุง ดูพุงออก <laughs> ดูทำดูทำ อืม